ดูดูกูช้าดูกูช้าดูดูครับ ดูไอ้เหี้ยดู การการยิงก็ต้องมีการระยะนะครับ ถ้าไม่กะระยะมึงยิงไม่ตายนะกูบอกให้ตรงๆมึงดูไว้เพื่อนมึงดูไว้น้องน้องมึงดูไว้แต่การตั้ง ice wall ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่สำคัญถ้ามึงตั้งไม่ทันมึงก็ตายไอ้เหี้ยดูน่ะน่ะมันยิงกันมามึงก็หนีไอ้เหี้ยถ้ามันมีตัวชาร์จมึงก็ยิงน่ะน่ะมีตัวชาร์จขึ้นมามึงก็ยิงไอ้เหี้ยเออมึงดูไว้ควย ดูไว้นะพวกมึงไงไอ้สัสดู การยิงก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกไอ้ควายก็คือการสวนนั่นแหละ ถ้ามึงไม่สวนมึงก็ตายกันนะกูบอกให้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมึงดูจบ น่ะมันมีตัวตีมึงดูมึงดูไว้นะตี อย่างมันกูรอรอชาร์จไอ้เหี้ยถ้ามันมีตัวขึ้นมาก็ก็หนีอะชาร์จก็วิ่งอะเออ เออ กูก็ลงกระโดดลงมาเนี่ยอ่ะดูดูไว้กูโดดลงมากูเจอคนไอ้เหี้ยเออกูเจอคนในตรงไหนเนี้ยไงยังไงอะปาดหัวแดงแป๊ดอะเออมึงดูดูแดงแป๊ดอะแดงเหลือเลย แล้วก็มีตัวลงใหม่กูก็คิดว่ามึงคิดว่าไม่ตึงหรอกไอ้เหี้ยแค่ปืนพอสู้กูไม่ได้หรอกอย่างนี้กูก็กูกูก็จะชาร์จไงแต่ว่ามันติดไอ้เหี้ยเอ้ยกูปั๊มยาก่อน เดี๋ยวเจอกูผู้หญิง